ปรากฏข้อเท็จจริงในเวลาต่อมาว่าก็คือการยกระดับ กับการลดเวลาการเปิดด่าน ในหลายจุด อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ตามสภาพความเหมาะสมซึ่งกองทัพประเมินในแต่ละพื้นที่ สอง จำกัดการขนส่งยุทโธปกรณ์หรือ สิ่งของจำเป็นบางส่วน สามที่สำคัญมากก็คือ การจำกัดคนที่เข้าไปเที่ยวหรือเข้าไปเล่นบ่อนการพนันในกัมพูชา เป็นการจำกัดนะครับทุกผู้ชม ในส่วนกองกำลังสุรนารีซึ่งทางภาคอีสาน กองกำลังบุรพาทางภาคตะวันออก สระแก้ว และสองจุดนี้ หลายด่านไม่ว่าจะเป็นด่านผ่านแดนถาวรหรือจุดผ่อนปลนชั่วคราว มีการกำหนดมาตรการในรายละเอียดที่แตกต่างกันบ้างแต่หลักก็คือสามส่วนนี้ ที่สำคัญก็คือในบางจุด มีการกำชับในคำสั่ง ของกองกำลังสุรนารี รวมถึงกองกำลังบุรพา ว่า ถ้ามีการปะทะ ให้ปิดด่านทันทีและตัดไฟฟ้าทันที ถ้ามีการเพิ่มกำลังในบางด่านหมายถึงฝั่งกัมพูชามีการเพิ่มกำลังเข้ามา ให้ตัดไฟฟ้าหรือปิดด่านทันที มันมีรายละเอียดความแตกต่างกันในแต่ละด่าน ท่านผู้ชม และนี่เป็นการประกาศ ค่อยๆประกาศออกมา เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนหน้านั้น ความกลัวละหนก็เกิดขึ้นโดยเฉพาะด่านสำคัญ ก็คือ ด่านที่สระแก้วท่านผู้ชมฮะ สระแก้วจะเป็นด่านสำคัญที่เรารู้กัน นั่นก็คือว่า เป็นด่านใหญ่นะครับ ด่านผ่านแดนบ้านคลองลึกที่ว่านี้ ก่อนหน้านั้นที่จะมีการดำเนินการเนี่ย คนไทยจำนวนหนึ่ง พากันแห่กลับเข้ามา ซึ่งในจำนวนนี้ รวมถึงคนที่พักอาศัยอยู่ในกัมพูชาด้วย แห่กลับมานี่เรียกว่าย้ายเลยก็เห็นจากการเอาสัตว์เลี้ยงกลับมาด้วยท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้น ภาพปรากฏเป็นอย่างนี้ กระทั่งเวลาประมาณสี่โมงเย็นที่เมื่อวานนี้ หลังจากทางสื่อกัมพูชาคือเรายังไม่ได้ประกาศ
ค่ะ
เป็นทางการ เราไม่ได้ประกาศเป็นทางการ แต่สื่อกัมพูชาก่อนหน้า นำเสนอ เป็นต้นว่าสื่อเนี่ยเดี๋ยวผมหาสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะ สื่อกัมพูชา Cambodia Morning Post รายงานข่าวว่า ประเทศไทยเนี่ย ปิดด่านฝ่ายเดียว หมายถึงไม่หารือกัมพูชา นี่ฮะ ทั้งที่มันก็ยังไม่มีการประกาศ แต่เห็นว่ามีการแจ้งจากทางด้านเจ้าหน้าที่จากตรงด่าน ไม่ได้มีการประกาศและที่สุดไม่ได้ปิดด่าน
ค่ะ
สี่โมงเย็นถึงได้รู้แต่ก็รู้แบบ ปิดหรือเปล่า คือทหารไทย เข้าไปด่านพรมแดนที่สระแก้วนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ปิดรั้วทันที เป็นภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ ภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อย่างที่เกิดขึ้นที่สระแก้ว ด่านจุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้ว นี่ฮะ สี่โมงเย็น เป็นนั้นว่าเข้าไปปิด พอปิดปุ๊บ คนกัมพูชาที่มาค้าขายอยู่ที่ฝั่งไทยโกลาหลครับท่านผู้ชม โกลาหล ก็ปรากฏว่าคนกัมพูชาที่ประกอบอาชีพอยู่ในตลาดโรงเกลือเนี่ย
ก็แย่งกันเดินทางกลับไปที่ฝั่งปอยเปตของกัมพูชานะคะ บางส่วนใช้รถยนต์ รถจักรยานยนต์นับพันคัน จอดรอเข้าแถวเพื่อสแตมป์หนังสือเดินทางข้ามแดน
อืม
จุดนี้ก็เป็นหมื่นคนค่ะ เจ้าหน้าที่ของสภ.คลองลึกต้องระดมกำลังลงพื้นที่อำนวยความสะดวกในการจัดการจราจรอย่างเข้มงวด
อืม
การปิดพรมแดนของทั้งสองประเทศครั้งนี้ก็ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
อ่ะ นี่เป็นความเข้าใจว่าปิด เป็นความเข้าใจว่าปิดท่านผู้ชม อ่าไปดู บรรยากาศเป็นแบบนี้ฮะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นมา ก็คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย มีคำสั่งให้เข้าไปปิดประตูพรมแดนบริเวณด่านชายแดนไทยกัมพูชาอย่างกระทันหัน โดยไม่เปิดให้คนทั่วไปเดินทางข้ามไปฝั่งกัมพูชา แล้วก็ห้ามคนไทยทุกคนเดินทางออกนอกประเทศเพื่อไปยังบ่อนคาสิโน หรือพื้นที่ในฝั่งกัมพูชาอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้ ฝ่ายกัมพูชาเองเขาตั้งจุดประกาศบริเวณใกล้รั้วชายแดน แล้วก็ใช้โทรโข่ง แจ้งประชาชนกัมพูชาที่อยู่ในฝั่งไทยให้ทราบสถานการณ์ โดยระบุว่า ให้รอคำสั่งจากรอกองกำลังบูรพาของฝั่งไทยคือฝั่งโน้นก็ไม่รู้ ไม่รู้ฮะท่านผู้ชมฮะ เบื้องต้น เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เฉพาะคนเขมรที่ตกค้าง สามารถจะเดินทางกลับเข้าไปในประเทศเขาเท่านั้น อย่างที่บอกณเวลานั้น ไม่มีการแถลงเหตุผลอย่างเป็นทางการจากฝั่งไทย แต่ในเวลาต่อมา ทุ่มหนึ่งนั่นนะถึงรู้ฮะท่านผู้ชมว่า เป็นการลดเวลานะครับ ลดเวลาจากเดิมเนี่ยคือเปิดหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ต่อไปนี้ ให้เปิดแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น และมีข้อจำกัดเรื่องคนไทย ที่จะเข้าไปเที่ยวหรือเข้าไปเล่นการพนันในบ่อนห้ามไป นี่ นี่คือมาตรการที่ประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ประมาณทุ่มกว่าถึงรู้ว่าไม่ได้ปิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้เนี่ยจากเดิมทุกวันถ้าไม่มีเหตุการณ์ เปิดหกโมงเช้า แต่ปรากฏว่าต้องเปิดแปดโมง
ค่ะ
ทางฝั่งกัมพูชาเมื่อเช้านี้ท่านผู้ชม เขาก็ดูรีรออยู่เหมือนกัน พอแปดโมงบ้านเราก็เปิดด่าน ฝั่งกัมพูชา เห็นว่ายื้อไปอีกหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นี่
เขาจะเปิดตอน เก้าโมง ประชาชนก็ต้องมารอ หนึ่ง ชั่วโมงอะค่ะ รถบรรทุกจากไทยที่จะเข้าไปบรรทุกพืชไร่ของฝั่งกัมพูชา
อืม
ก็ต้องยังเข้าไม่ได้ ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงล่าช้าลง
นี่เป็นภาพบรรยากาศ
มันก็จะเพิ่มปัญหาตอนที่เดินทางกลับมาว่าอาจจะกลับมาไม่ทันตอน สี่โมงเย็นที่ไทยจะปิดด่าน
ท่านผู้ชมจะเห็นภาพนะครับท่านผู้ชม คือทำให้ลำบากขึ้น ทำให้ลำบากขึ้นอย่างที่บอกไป สุดท้ายเขาก็ยอมปล่อยให้ฝั่งนั้นเข้ามาเนี่ยตอนเก้าโมง
ค่ะ
ของเราเนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้ว ขณะที่รถบรรทุกจากฝั่งไทยที่จะบรรทุกพืชไร่เข้าไปฝั่งกัมพูชาอย่างที่หมวยบอกก็ล่าช้าไปเช่นเดียวกัน และนี่จะต้องมีปัญหาในการวางแผนของคนขับรถบรรทุก ต้องเดินทางกลับมาให้ทันภายในสี่โมงเย็นไม่ใช่สี่ทุ่มอีกแล้ว นี่คือมาตรการที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมฮะ อ่ะ เสียงช่วงไหน กลับมาเมื่อวานใช่ไหม ก่อนที่จะมีการประกาศเป็นทางการช่วงค่ำณเวลานั้น
ชื่ออะไรครับเนี่ยหมา
คนไทยจำนวนมากอพยพกลับเลย
ว่า
เขาบอกให้ให้กลับไทยครับพี่
กลับไทยดีกว่า ครับ
หนูรอตรงเนี้ยสองชั่วโมงอะ เข้าแถวก่อนนะคะ คุณไทยนะคะ เฉพาะคนไทย ค่ะ คุณไทยเข้าแถวก่อนนะคะ
อันนี้ไปเที่ยว ทำไมรีบกลับอ่ะ
ก็มันปิดนานแล้วอะ ก็ก็มีอันนี้ไหมเขาจะลดใช่ไหม
นี่ฮะ นี่คือเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ค่ะ
คนไทยเนี่ยแห่แหนกันกลับ ทำไมรีบกลับเพราะมีข่าวว่าจะปิดด่านท่านผู้ชมฮะ เป็นภาพบรรยากาศอย่างที่เห็น ขณะที่เช้าวันนี้
ชื่ออะไรครับเนี่ยหมา
ตั้งแต่เช้านะครับ ผู้กำกับโรงพักคลองลึกสั่งการให้ตำรวจจราจรลงพื้นที่หน้าด่านพรมแดนบ้านคลองลึกในประเทศสระแก้ว เร่งระบายการจราจรอำนวยความสะดวก คือจริงๆเนี่ยต้องดำเนินการเพราะต้องมีการปรับแผนกันใหม่ทั้งหมด จากหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเปลี่ยนมาเป็น แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น มันจะต้องมีการเคลื่อนย้ายคนอย่างไรนี่ฮะท่านผู้ชม ขณะที่ผมดูในส่วนของ กองทัพภาคที่สองอันนี้คือทางอีสาน ต้องกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่หนึ่ง จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญประเทศ เป็นเวลาจากหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม เป็นแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเท่านั้น โดยทั้งห้าจุดนี้กำหนดซึ่งรวมถึงจุดใหญ่ตรงข้ามกับปอยเปต ชาวไทยที่ไปเล่นการพนันและไปท่องเที่ยวห้ามเดินทางออกไป ผู้ใช้ border pass บัตรผ่านแดน ให้ลดเวลาจากสิบสี่วันเหลือแค่เจ็ดวัน ห้ามรถบรรทุกสินค้าหกล้อขึ้นไปผ่าน โดยรถบรรทุกสินค้าหกล้อขึ้นไป ห้ามผ่าน ต้องไปใช้จุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาเท่านั้น นี่เฉพาะในจุดของ อากองกำลังบูรพา กองทัพภาคที่หนึ่ง ที่ดูแลด่านชายแดนทางโซนภาคตะวันออกที่ว่านี้ เดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับทุกผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆมาไล่ปรากฏการณ์ที่ว่านี้ก็คือ ตั้งแต่คุณภูมิธรรมประกาศยกระดับการตอบโต้ ต่อด้วยกองทัพบก ได้ประกาศมาตรการออกมาอย่างเป็นทางการ ก็คือตามมติที่ประชุมสภาความมั่นคงความมั่นคงแห่งชาติ ให้อำนาจกองทัพบก ดำเนินการตามมาตรการเรื่องเปิดปิดจุดผ่านแดน ตามที่นายกแพทองธารพูดเมื่อวันศุกร์ว่า แบ่งอำนาจหน้าที่กันชัดเจนว่าเหตุการณ์ในพื้นที่เฉพาะหน้ากองทัพตัดสินใจได้เลย และนำมาสู่การมอบหมายกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สอง ดูเรื่องการเปิดปิดเข้มงวดอย่างไร ด่านผ่านแดนรวมถึงจุดผ่านจุดผ่อนปลนชั่วคราว และรวมถึงกระบวนการดำเนินการหลังจากนั้น ท่านผู้ชมฮะ